สรุปผลการดำเนินงานกิจกรรมโครงการในรอบเดือนกรกฎาคม 2568 เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 2568 นายกิติศักดิ์ มูสิกสงฆ์ นายกเทศมนตรีเมืองสตูล เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม TK Park สัมพันธ์ เด็กสตูลสร้างเมือง ภายใต้โครงการห้องสมุดมีชีวิต ประจำปี 2568 ซึ่งจัดขึ้นโดยความร่วมมือระหว่าง TK Park และเทศบาลเมืองสตูล เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนได้พัฒนาทักษะแห่งอนาคต เรียนรู้เทคนิคการคิดวิเคราะห์ และออกแบบโครงการจากของดีเมืองสตูล ภายใต้หัวข้อ ออกแบบอนาคตเมืองสตูล เพื่อสร้างเมืองที่น่าอยู่ ยั่งยืนและสร้างสรรค์ โดยมีเยาวชนจากโรงเรียนต่างๆ ในจังหวัดสตูล สมัครเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 53 คน เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 2568 นายกิติศักดิ์ มูสิกสงฆ์ นายกเทศมนตรีเมืองสตูล เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม Big Cleaning Day เนื่องในวันอนามัยสิ่งแวดล้อมไทย ประจำปี 2568 โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองสตูล หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาล ประธานชุมชน และผู้ประกอบการค้าขายในตลาดสด ร่วมกิจกรรมทำความสะอาด ปรับภูมิทัศน์ และพัฒนาสภาพแวดล้อมของตลาดสด ให้มีความสะอาด ถูกสุขลักษณะ และเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น เพื่อให้ตลาดมีความสะอาด น่ามาจับจ่ายซื้อของ รวมถึงเพื่อสร้างจิตสำนึก และสร้างความตระหนักในการรักษาสิ่งแวดล้อมของชุมชน องค์กรและสังคม ส่งเสริมให้เกิดการมีส่วนร่วมในการดูแลพื้นที่เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2568 ชมรมนันทนาการและอนุรักษ์เพลงผู้สูงอายุเทศบาลเมืองสตูล จัดโครงการอบรมท่วงทำนองแห่งสุขภาพ เสียงเพลงเพื่อดูแลสุขภาพจิตให้กับสมาชิกผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมสุขภาพจิตของผู้สูงอายุ ผ่านการร้องเพลงและดนตรี การร้องเพลงร่วมกัน ช่วยให้ผู้สูงอายุคลายเครียด ลดความเหงา ช่วยกระตุ้นความจำ ส่งผลให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี และมีความสุข นอกจากนี้เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางสังคมเมื่อวันที่ 9 และ 10 กรกฎาคม 2568 เทศบาลเมืองสตูล จัดงานประเพณีหล่อเทียนพรรษา ประจำปี 2568 โดยมีพิธีหล่อเทียนพรรษา สมโภชต้นเทียนพรรษา และพิธีแห่ผ้าอาบน้ำฝนและต้นเทียนพรรษา เพื่อนำไปถวายวัดชนาธิปัตย์เฉลิมพระอารามหลวง และวัดสตูลสันตยาราม โดยกิจกรรมจัดขึ้นเพื่อให้เด็กเยาวชนและประชาชน ได้ร่วมสืบสานอนุรักษ์ประเพณีวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาและเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไป ทั้งยังเป็นการร่วมสืบสานประเพณีการหล่อเทียนจำนำพรรษาแบบโบราณ ตลอดจนให้ประชาชนได้มีโอกาสทำบุญ บำเพ็ญกุศล งดเว้นอบายมุข ได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ทั้งยังเป็นการเสริมสร้างความสามัคคีและความสัมพันธ์อันดีในชุมชน เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2568 นายกิติศักดิ์ มูสิกสงฆ์ นายกเทศมนตรีเมืองสตูล เป็นประธานเปิดโครงการสานสัมพันธ์อาสุรอ นักครีสโตยมัมบังสังครา ครั้งที่ 4 ซึ่งเป็นประเพณีท้องถิ่นของพี่น้องชาวไทยมุสลิม ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยจัดขึ้นเพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นให้คงอยู่ สร้างความสามัคคีและความสัมพันธ์อันดีของประชาชนในชุมชน ตลอดจนให้เด็กและเยาวชนรุ่นหลังได้เรียนรู้และเข้าใจประวัติความเป็นมาของประเพณีอาสุรอ เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2568 นายกิติศักดิ์ มุสิกสงฆ์ นายกเทศมนตรีเมืองสตูล เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน หลักสูตรจัดตั้ง ซึ่งจัดขึ้นเพื่อให้ประชาชนผู้มีจิตอาสาในพื้นที่ได้รับการฝึกอบรม เสริมสร้างความรู้และทักษะเบื้องต้นในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ให้มีความเข้าใจแนวทางการปฏิบัติหน้าที่ในภาวะฉุกเฉินได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย ซึ่งเป็นการสร้างเครือข่ายอาสาสมัครที่เข้มแข็ง สามารถร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ในการรับมือภัยพิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อวันที่ 29 และ 30 กรกฎาคม 2568 เทศบาลเมืองสตูล จัดโครงการรณรงค์ป้องกันยาเสพติดและอบายมุขประจำปี 2568 ภายใต้กิจกรรมเยาวชนพื้นที่สีแดง รู้เท่าทันยาเสพติดและอบายมุขและกิจกรรมพัฒนาศักยภาพ สร้างความรู้ความเข้าใจเรื่องยาเสพติดในทุกมิติให้กับแกนนำชุมชนพื้นที่สีแดง ซึ่งจัดขึ้นเพื่อสร้างการรับรู้ เกิดการตระหนักรู้ถึงโทษและพิษภัยของยาเสพติดและอบายมุขแก่เด็ก เยาวชน และประชาชนในเขตเทศบาลเมืองสตูล โดยเฉพาะชุมชนพื้นที่สีแดง เพื่อพัฒนาศักยภาพของภาคเอกชน ในการมีส่วนร่วมป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด ตลอดจนเพื่อสร้างเครือข่ายที่เข้มแข็งจากทุกภาคส่วน ในการร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติดให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมนำไปสู่การยกระดับชุมชนในเขตเทศบาลเมืองสตูล สู่การเป็นพื้นที่สีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขต่อไป เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2568 นายณัฐวุฒิ บินตัมมะงง รองนายกเทศมนตรีเมืองสตูล เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เทศบาลเมืองสตูล ซึ่งจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชน โดยให้ตัวแทนชุมชนได้รับความรู้ความเข้าใจ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสามารถนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดเป็นแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้กับชุมชนของตนเองได้ สามารถพึ่งพาตนเอง ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีความเข้มแข็ง สามารถพัฒนาเป็นกลุ่มส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชน ซึ่งมีการให้ความรู้เกี่ยวกับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียง และกิจกรรมศึกษาดูงานเรื่องการปลูกผัก การเลี้ยงไก่ และการคัดแยกขยะในครัวเรือน ณ ศูนย์การเรียนรู้การคัดแยกขยะหมู่ที่ 1 ตำบลควนขัน อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล